สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับเกษตรกรฝึกหัดอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะอย่างคลิปเปิดคลิปมาก็จะเห็นผมนะฮะผสมอาหารนะครับไว้ให้กับคุณแม่พันธุ์นะครับตอนนี้มีอยู่4ตัวนะฮะแม่พันธุ์แต่ว่า เวลาหิวเนี่ยเวลาเจอคนเขาจะร้องกินแล้วทีนี้เราก็จะมาผสมตอนนั้นอ่ะมันใช้เวลานานนะฮะบวกกับไอ้พวกเด็กๆก็ร้องกินเหมือนกันทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันจะใช้เวลานานก็จะเกรงใจ บ้านละแวกนี้นะครับว่าหมูมันเสียงดังนะฮะก็เลย คิดว่าผสมไว้ดีกว่าแล้วก็พอมาถึงก็ตักให้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะ เดี๋ยววันนี้นะครับประเด็นที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าเวลาเราจะลงหมูรุ่นใหม่เนี่ย แล้วเรายังมีหมูแบบแม่พันธุ์หรือว่าหมูรุ่นเก่าที่อยู่ในคอกอยู่แล้วเอามาลงมันไม่ควรจะอยู่ใกล้กันนะครับประเด็นก็คืออย่าเอาเข้ามาไว้ใกล้กันเพราะว่าบางทีพวกหมูที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยเขา อาจจะมีเชื้อโรคหรือว่ามีแบบอาการป่วยแล้วก็หรือว่าแบบเดินทางมาไกลๆแล้วก็มีอาการป่วยนะฮะมันจะได้ไม่มาติดต่อกันกับหมูที่เรามีอยู่แล้วนะฮะตัวอย่างคอกของผมนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้คือหมูที่เอามาลงใหม่ทั้งหมดนะฮะ ผมก็จะเอาไว้ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งแม่พันธุ์2ตัวที่อยู่บนทางโน้นนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นหมูเก่านะฮะที่ยังอยู่กับเรานะครับไม่ได้ขายออกนะครับเพราะว่าเป็นแม่พันธุ์ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็ หมูเก่าเนี่ยมีอยู่2ตัว นะครับคุณแม่ปุยฝ้าย กับ คุณแม่เอิร์กอาร์ค <laughs> ตัวเนี้ยเขาค่อนข้างจะเอิร์กอาร์กเวลาเจอคนมาเนี่ยเขาจะร้องนะครับร้องกินอย่างเดียว ทีเนี้ยเราก็เลยต้องแยก ตรงตัวเก่าเนี่ยคุณแม่เก่าเนี่ยเอาให้ห่างจากคุณแม่ใหม่อยู่ทางนู้นนะครับเห็นไหมโอเค ความห่างก็ไม่ได้ห่างมากนะครับเพราะว่ามันคอกเล็กเพียงแต่ว่าจับแยกเขาหน่อยหนึ่งนะฮะ สาเหตุที่เราต้องแยกให้มันห่างกันนะครับเพราะว่าป้องกันความเสี่ยงเนาะบางที ความเสี่ยงเราไม่สามารถควบคุมได้ถ้าเผื่อว่าหมูใหม่ที่เราเอามาลงเขามีโรค ไวรัสหรือว่าโรคระบาดต่างๆนะครับแล้วก็เลยแยกไว้ดีกว่าเนาะ ป้องกันดีกว่านะฮะ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่เอามาใหม่นะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับไม่ป่วยไม่อะไรเลยนะ แล้วก็สุภาพนะครับ <laughs> ไม่ค่อยปีนคอกไม่ค่อยร้องกินเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวเนี้ยนะครับเขามาพร้อมกับ ป่วยนะมีอาการไอเป็นหมูที่ไอนะฮะแล้วก็ปีนคอกก็เลยต้องเอาไม้มาตีข้างบนไว้ไม่ให้เขาปีนได้นะครับเพราะว่าเขาก็ท้องกันสองตัวนี้ท้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวกำหนดคลอดเนี่ยจะเป็นปีหน้าเนาะประมาณเดือนมกราเดือนกุมภาหมูก็จะคลอดไล่เลี่ยกันนะครับตอนนี้ก็มีการตั้งชื่อให้นะฮะ <laughs> คุณแม่คนนี้เขาผมตั้งชื่อให้สมศรีนะครับคุณแม่สมศรี คุณแม่สมศรีเป็นแม่สายพันธุ์แลนนะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อเป็นคุณแม่พุ่มพวงนะฮะเพราะดูเขาแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับมีออร่านะ หูเขาเนี่ยแบบ สวยเลยอะ แล้วตัวนี้ก็เด็กๆนะฮะ เด็กๆก็อายุเดือนกว่าแล้วนะครับ ตอนเอามาลงวันที่7แล้ววันที่8กลางคืนเขาก็ถ่ายเหลวเนาะ ถ่ายเหลวก็กระจายไปถึงคอกนู้นด้วยนะฮะ คอกนู้นก็เอามาพร้อมกันแล้วก็ถ่ายเหลวเหมือนกันเพราะว่าเขาเปลี่ยนที่แล้วก็เปลี่ยนอาหารด้วยแหละนะฮะ ที่คอกผมก็ใช้อาหารอีกสูตรหนึ่งนะครับที่คอกที่เขาเลี้ยงอนุบาลอยู่เนี่ยเขาก็ใช้อาหารอีกสูตรหนึ่งทีนี้พอมาต่างที่บวกอาการป่วยอะไรเงี้ยหมูเขาจะชอบเป็นนะฮะแล้วก็เปลี่ยนอาหาร ตอนนี้ก็วันที่12หรือ13นะฮะ ก็อาการดีขึ้นทุกตัวแล้วเอากล้วยดิบให้กินนะครับ เอากล้วยดิบให้กินเอาใบฝรั่งแล้วก็มียาแล้วก็ ยาแก้ท้องเสียนะฮะยาแก้ถ่ายเหลวก็ให้เขากินตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเมื่อเช้าก็วิ่งกันอุตลุดเลยนะฮะ คอกนี้ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น เขาค่อนข้างที่จะขี้แบบไม่เหลวและไม่เป็นน้ำแล้วนะฮะแต่คอกนี้เขาจะตัวเล็กกว่า คอกนี้นะเพราะว่าคัดแยกออกจากกันตัวนี้จะเห็นไหม ตัวใหญ่นะครับคอกนี้จะเป็นหมูตัวเล็กนะฮะ หยอกล้อเล่นกันนะฮะ อันนั้นคืองัดปูนออกมาเดี๋ยวผมจะต้องเอาปูนออกนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน